นั่นก็คือหุ้น MGI ครับ Miss Grand International ครับ โดยปิดตลาดเนี่ยเกือบจะอยู่ที่ 15 บาทได้เลยนะครับ เนื่องจากวันนี้มีข่าวใหญ่คุณผู้ชมครับ ในแวดวงนางงามเกิดขึ้น แล้วอยากให้คุณผู้ชมแสดงความคิดความเห็นเข้ามาหน่อยฮะ นั่นก็คือกรณีที่คุณณวัฒน์ อิสรไกรศีลประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Miss Grand International จำกัดหรือ MGI ได้มีการส่ง MGI ซื้อลิขสิทธิ์การจัดการประกวด Miss Universe Thailand จาก JKN Global Content เป็นเวลา 5 ปี มูลค่าเงินลงทุนรวมก็คือ 180 ล้านบาท ซึ่งทางคุณณวัฒน์เขาก็รายงานตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ แล้วก็แจ้งให้ทราบว่าที่ประชุมคณะกรรมการบริษัทครั้งที่ 2 ของปี 68 ซึ่งก็เกิดขึ้นวันนี้เลยครับ วันจันทร์ที่ 17 กุมภาพันธ์ 68 มีมติอนุมัติเรื่องสำคัญ 2 รายการ แต่ที่สำคัญมากก็คือรายการแรก อนุมัติการเข้าลงทุน โดยการซื้อลิขสิทธิ์จากการจัดการประกวด Miss Universe Thailand MUT เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น 180 ล้านบาท รวมถึงการเข้าทำสัญญาซื้อขายลิขสิทธิ์และเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการเข้าลงทุนครั้งนี้ โดยบริษัทเข้าซื้อลิขสิทธิ์การจัดการประกวด Miss Universe Thailand สำหรับปี 68 จนถึงปี 72 รวมทั้งสิ้น 5 ปีจาก JKN Global Content ซึ่งเป็นบริษัทจดทะเบียนในประเทศสิงคโปร์ถือหุ้นทั้งหมดนะครับ โดยบริษัท JKN Global Group จำกัดมหาชน โดยบริษัทจะต้องชำระค่าลิขสิทธิ์เป็นจำนวนเงินรวมทั้งสิ้น 180 ล้านบาท ให้กับ JKN Global Content โดยใช้เงินทุนหมุนเวียนของบริษัทจำนวน 30 ล้านบาท และการกู้ยืมเงินจากคุณณวัฒน์ อิสรไกรศีลซึ่งเป็นบุคคลที่เกี่ยวโยงกันของบริษัท โดยไม่มีหลักประกันในวงเงินกู้ 150 ล้านบาท วัตถุประสงค์ในการเข้าลงทุนแจ้งไว้กับทางตลาดหลักทรัพย์ เพื่อเป็นการปรับโครงสร้างธุรกิจภายในของกลุ่มบริษัท โดยการขยายฐานการประกวดนางงาม ไปยังเวทีการประกวด Miss Universe ซึ่งเป็นเวทีระดับโลก นอกเหนือจากเวทีการประกวด Miss Grand International ที่บริษัทดำเนินการอยู่ในปัจจุบัน การลงทุนในครั้งนี้จะช่วยเพิ่มโอกาสทางธุรกิจ ขยายฐานลูกค้า เสริมสร้างความแข็งแกร่งของแบรนด์ในระดับสากล นอกจากนี้ก็ยังเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับบริษัท ซึ่งคาดว่าจะส่งผลดีต่อผลประกอบการ และผลตอบแทนของผู้ถือหุ้นในระยะยาวครับ นี่แหละฮะ เรียกได้ว่าเป็นข่าวที่สร้างความเซอร์ไพรส์เป็นอย่างมาก และพ่อแม่พี่น้องทุกท่านในแวดวงนางงามว่ายังไงบ้าง เพราะเดี๋ยวอดใจรอกันด้วย วันพรุ่งนี้ทางคุณณวัฒน์จะมีการแถลงข่าวใหญ่เกี่ยวกับรายละเอียดนะครับว่า MUT ในมือคุณณวัฒน์เนี่ยนำไปต่อยอดธุรกิจอย่างไรได้บ้าง แล้วเราน่าจะได้เห็นโฉมใหม่ของ MUT รูปร่างหน้าตาเป็นแบบไหน บอกเล่าแลกเปลี่ยนเข้ามาหน่อยในคอมเมนต์นะครับ